สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็จะมาตามกันต่อกับอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนเดินดีนะครับสิบสี่งวดติดยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการ ตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ เรามาดูสูตรนี้กันต่อนะครับตามต่อนะครับสูตรนี้เข้ามาทั้งหมดก็เป็นสิบสี่งวดนะครับ สิบสี่งวดกับงวดที่ออกเมื่อวานนะครับ <coughs> เมื่อวานสิบหกตุลาคมนะครับผลรางวัลที่ออกก็คือ ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ <coughs> ศูนย์ห้าหนึ่ง ตัวที่มานะครับหลักหน่วยบนคือเลขหนึ่ง สูตรนี้ ทั้งหมดนะครับเข้ามา <coughs> สิบสี่งวดนะครับ จากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาก็ที่ออก สี่ศูนย์สามนะครับ เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ งวดแรกเข้ามาเลขสามนะครับคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามงวดที่สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ออกเก้า สาม แปดหลักหน่วยนะครับคือเลขแปดงวดต่อมาสาม สี่ ห้า หก ออกสี่ สี่ หกนะครับหลักหน่วยคือเลขหก งวดต่อมาสอง สาม สี่ ห้านะครับออกศูนย์ เก้า ห้า หลักหน่วย คือเลขห้า งวดต่อมาเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับห้า หก เจ็ดนะครับผลรางวัลที่ออกเลขเจ็ดหลักหน่วย แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับออกเก้า หก เจ็ด เลขเจ็ดมาที่หลักหน่วย งวดต่อมาห้า หก เจ็ด แปดนะครับออกสอง ห้า แปด เลขแปดมาที่หลักหน่วยแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้าออก สอง แปด หกนะครับหลักหน่วยคือเลขหก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับออกสาม เก้า หนึ่ง เลขหนึ่งมาที่หลักหน่วย <coughs> แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับออกแปด หนึ่ง หนึ่งนะครับหลักหน่วยคือเลขหนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้าออกเก้า เก้า เจ็ดนะครับหลักหน่วยคือเลขเจ็ด สาม สี่ ห้า หกออกศูนย์ แปด สามนะครับหลักหน่วยคือเลขสามนะครับ สูตรนี้ก็ ลงให้หลายงวดนะครับที่เราเห็นผลงานมาก็หลายงวด แล้วก็สอง สาม สี่ ห้านะครับออกแปด เก้า สามหลักหน่วยคือเลขสามงวดที่ผ่านมานะครับเมื่อวาน แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ออกศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับ หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง สูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับงวดที่สิบห้านะครับงวดต่อไป จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ หลักแสนบวกร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง หลักแสนคือเลขสองนะครับ ร้อยบนคือเลขศูนย์ หน่วยบนคือเลขหนึ่ง และก็หน่วยล่างคือเลขแปด ออกสามแปดนะครับหลักหน่วยล่างคือเลขแปด ก็จะเป็น สองบวกศูนย์ บวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง เพิ่มไปนะครับสูตรนี้ทีละหนึ่งแต้ม สอง สาม สี่ ได้หนึ่งสองสามสี่นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับจะเดินต่อหรือเปล่า งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเราจะมารอลุ้นกันนะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ ถ้าเราดูกับสูตรที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ชุดที่เข้าตรงมานะครับ สูตรนั้นจะได้เลขหกนะครับที่เป็นเลขคู่ตัวเดียวเพราะว่าสูตรตัดคู่คี่ หลักหน่วยได้เลขคู่นะครับใน ชุดที่ลงไปก่อนหน้านี้ก็จะมีเลขหกตัวเดียวนะครับที่เป็นเลขคู่ในสูตรนั้น ในนี้ไม่มีเลขหกนะครับ ถ้าไม่มีเลขหกเราก็ ดู เลือกเอาที่เป็นเลขคู่นะครับ เพราะว่าสูตรคู่คี่ ที่เข้ามาได้เลขคู่นะครับงวดนี้เราก็จะลองตามตามสูตรคู่คี่ดูนะครับ เพราะว่าสูตรคู่คี่ก็เข้ามาหลายงวดไม่ผิด งวดนี้จะผิดหรือจะถูกเราก็ เลือกนะครับถ้าต้องเลือกก็ต้องเลือกเลขคู่ไว้ก่อนนะครับ เลขคู่ก็จะมีเลขสอง กับเลขสี่นะครับ แล้วตามหลักสถิตินะครับสูตรนี้ ก็เคย บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอ้าวเรา อีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับ สถิตินะครับส่วนใหญ่ตอนแรกผมลงแค่สองตัวนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยสองตัวบน หลักหน่วยสองตัวปักหลักหน่วยบนนะครับสถิติของสูตรนี้จะมาในตำแหน่งของตัวแรกและก็ตัวสุดท้ายนะครับส่วนใหญ่ งวดแรกนะครับมาตัวที่สี่นะครับงวดที่สองมาตัวแรก งวดที่สามมาตัวที่สี่ งวดที่สี่ก็มาตัวที่สี่งวดที่ห้านะครับมาตัวแรก งวดที่หกมาตัวที่สี่งวดที่เจ็ดก็มาตัวที่สี่ งวดที่แปดนะครับมาตัวแรกนะครับสถิติก็คือ จะมาตัวตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะครับก็จะมีสี่ตัวก็จะมีตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่สถิติส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีมา หลุดมาเป็นตัวที่สองที่สามนะครับงวดนี้งวดที่ออก สามเก้าหนึ่ง แล้วก็งวดถัดมาก็มาออกตัวแรกนะครับ แล้วก็งวดที่งวดถัดมานะครับงวดที่สิบเอ็ดมาออกตัวที่สอง งวดที่ที่สิบสองนะครับก็มาออกตัวแรก ก็จะมีหนึ่ง สองงวดนะครับที่ที่ผิดตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่แล้วก็มางวดนี้ มาออกตัวที่สอง แล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับมาออกตัวที่ สี่นะครับ ตามหลักสถิติแล้วสูตรนี้จะมาส่วนใหญ่จะมาตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้าย <coughs> ทีนี้ในงวดนี้นะครับถ้าเราสังเกตดู ตัวแรกคือเลขหนึ่งเป็นเลขคี่แล้วก็มาแล้วนะครับงวดที่แล้วงวดเมื่อวานนะครับมาเลขหนึ่ง แล้วก็เป็นเลขคี่ ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายเป็นเลขคู่ ซึ่งสูตรคู่คี่เราได้เลขคู่นะครับ มันก็จะมีความน่าสนใจที่ว่า ตัวที่สี่นี่เป็นเลขคู่นะครับ เป็นเลขคู่ตามสูตรคู่คี่แล้วก็ หลักสถิติสูตรนี้ถ้าเดินต่อนะครับโอกาสที่จะมาตัวที่สี่นี่ค่อนข้างจะสูง เพราะว่าตามหลักสถิตินะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นเลขคู่ ก็จะมีเลขสองกับเลขสี่นะครับงวดนี้จับตาไว้ที่เลขสองกับเลขสี่ ของสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรอื่นๆเปรียบเทียบกันไปนะครับวันนี้เราก็จะพิจารณาจาก ห้าสูตรที่เข้ามาหลักหน่วยนะครับ อันนี้สูตรแรกนะครับที่ลงให้จับที่ลงเข้ามาเป็น ที่เข้ามาเป็น คู่ตรงนะครับห้าหนึ่งงวดนี้ งวดที่ผ่านมาออกห้าหนึ่งก็มี ชุดนี้ที่ลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีสูตรที่สองนะครับอันนี้หลักสิบผิดหลักหน่วยเข้ามา แปดหนึ่งสี่ เราก็จะมาตามพิจารณาจากห้าสูตรที่เข้ามานะครับอาจจะชนหรือว่าซ้ำกันไม่ซ้ำกันบ้างเดี๋ยวเราค่อยมา พิจารณาจากห้าสูตรนี้เป็นหลักนะครับงวดนี้แล้วก็ถ้าตัวไหนชนไม่ชนแล้วค่อยมาเปรียบเทียบกัน ดูเลือกเอาตัวที่ชนแล้วก็จะเน้นไปที่เลขคู่ อันนี้ก็คือสูตรนี้นะครับที่ลงเมื่อวาน ก็คือสูตรนี้ก็เน้นให้ตามสูตรนี้นะครับเมื่อวานผมก็เน้นไปที่ ตามสูตรนี้เน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับที่เป็นเลขคี่ งวดนี้เราก็จะมาตามกับชุดนี้ กับสูตร ห้าสูตรที่เข้ามานะครับหลักหน่วย จะมีตัวไหนเป็นตัวชน หรือเปล่าเราก็ค่อยมาพิจารณากันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะมีสูตรเลขวิ่งนะครับสูตรเลขวิ่งสามสูตรเข้ามาสูตรเดียวนะครับงวดนี้ สูตรนี้ผิด ผิดต่อนะครับแล้วก็สูตรนี้ก็ผิด ก็คิดว่าจะเอาลงเฉพาะสูตรที่เข้านะครับแล้วก็สูตรวิ่งบนสองตัวที่เข้ามา เดี๋ยวเราค่อยมาตามกัน ส่วนหลักสิบก็จะคิดเพิ่มมานะครับเดี๋ยวจะคิดสูตรใหม่เพิ่มมาเดี๋ยวสูตรนี้จะเอาลงให้ดูนะครับเอาไม่ใช่ ที่เข้ามามีสองสูตรเดี๋ยวมีอีกสูตรหนึ่ง ที่งวดที่แล้วไม่ได้เอามาลงเพิ่มเอาเอาลงให้ดูนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามานับรวมในในชุดสรุปให้ดู ก็จะมี คิดเพิ่มเพิ่มเติมมาสูตรไหนผิดเราก็พักไป แล้วก็มาคัดกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ ยังมีเวลา ก็ ค่อยๆพิจารณาไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับสูตรหลักหน่วยบนที่เข้ามาต่อเนื่อง ก็ตามสูตรนะครับจะผิดจะถูกอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเดินต่อหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ